อืม เคยดูไหม
อุ๊ย ทำไมคุณคุ้นๆน่ะผีกัดหัว ผีกัดหัว
มีสี่พยางค์
ผีกระชากหัว
ถูกต้อง
ทำไมกูได้อะไรอย่างงี้วะ
อย่าปวดเรื่องนี้อาจจะไม่ดังแต่ว่า มันเป็นคำ เชิงทะลึ่ง
ติดทะลึ่งเหรอวะน่ะ
ติดทะลึ่ง
นึกไม่ออกเลยไม่ใช่คนทะลึ่งอ่ะ ผีฉีกหัวผี
สี่พยางค์
สี่พยางค์ผีกระชากผีกระชากหัว
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอ้ยถูกจริงเหรอ
เออผีกระชากหัว
นึกไม่ออกเลยไม่ใช่คนทะลึ่งอ่ะ
อย่าปวดนะ
โอ้
โอเคปึ๊บ คล้ายๆสองสามเรื่องที่ผ่านมา
วิญญาณเหรอ
อีกคำหนึ่งของวิญญาณ
ผี
เออมีคำว่าผีแล้วสี่พยางค์แล้วเป็นคำที่ทะลึ่งนิด
ผีหัวขาด
ๆมีคำว่าหัวผีตึ๊ดตึ๊ดหัว
ผีกระชากหัว
ถูกต้อง
เอ้าเอ้าเฮ้ย
จริงชื่อชื่อ ผีกระชากหัว
กูก็เก่งเหมือนกันดีกว่า
ชื่อเรื่อง ไลฟ์
ไม่เคยดูเลยอะ
สี่พยางค์มันเป็นคำติดทะลึ่งนิด
ฮะติดเรื่องเลยเหรอ
เออ
มันเป็นมีหุมีผมมีเลือดอะ
อืมหนังอะไรนะ
เมนเหรอ
ไม่เกี่ยวกับเมนนะ
ผีเมน
มีคำว่าผี
ผี
ไม่เยอะดิเดี๋ยวก็ได้หรอก
ในโปสเตอร์มีอะไร
มีตาผีตาขาวๆอ่ะ มีคำว่าขาวอ่ะ
ไม่มี
มีคำว่าเลือด
ไม่มี
เฮ้ยก็ตอบไปดิวะ
<laughs> ไม่เห็นจะมีอะไรเลยผีหัวขาดเหรอ
มีคำว่าหัว
อ้าว ผีหัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มีสี่พยางค์ใช่ไหม
สี่พยางค์
ผีหัว เลือดซิ
กูว่าไม่สิบนะขนาดเนี้ย
สี่พยางค์เหรอ
สี่พยางค์
ผีมาจากหัว
ก็ได้นะ
อ้าวก็ได้นะแสดงไม่ถูกแล้วแหละ
ต้องตอบแล้ว
ผี ต้องตอบแล้วใช่ไหม
ตอบ ต้องตอบแล้วมันทะลึ่ง
ผี ลุมจับหัว สุดท้ายแล้วกัน
เป็นคำตอบที่
ที่
ผิด
อ่าผีกระชากหัว จับเฉยๆยังไม่เจ็บเท่านะ
เออ
นี่กระชากเลยรุนแรง
ลาลา